กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมือนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาว พัฒนาพี่น้อง นะครับ ลาวพัฒนางวดที่ผ่านมากะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังถึงสิมีหน่อยสำนักแต่ความหวังของพี่ของน้องกะ มา 80% พี่น้องถึงสีบ่เต็มร้อยเนาะนะครับ ก็จังพาพี่พาน้อง มีความสุขกันอยู่พี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาผลที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะครับเนาะ ของงวดประจำวันที่27พี่น้อง ลาวพัฒนาพ่อใจดีกระลุดพี่น้องฟัน79ออก87พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เสียดายพี่น้องเสียดายบอกว่าเสียดายได้ละ นะครับบ่เป็นหยังพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดพี่น้อง มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปใส่วันที่กันก่อนพี่น้องวันที่ นะครับ วันที่เด้อวันที่30พี่น้อง วันจันทร์ ที่30แล้วพี่น้องนะครับวันที่30เลย นะครับ กำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้อง เจ๊อ้อยนะครับกำลังฮิตเลย นะครับมีย่อ นะครับถามว่ารัฐบาลไทยแล้วพี่น้องมืออื่นว่าสั่น มืออื่นจังสิลงว่าสั่น2568นะครับ นี่คือ ลาวพัฒนาของเจ๊อ้อยเด้อ ลาวพัฒนา นะครับแนวทางของเราแตกเลยพี่น้อง นะครับกดไลค์กดแชร์เราหลายๆนะพี่น้อง ค่ากาแฟเราก็บ่ได้ดอก <laughs> เฮ็ดมายามใดบ่มีได้ค่ากาแฟอย่างเดียวเราก็ได้ หากอยากเฮ็ดให้พี่ให้น้อง ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยอยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าซั่น ค่ากาแฟบ่มีจักเทื่อ <laughs> บ่เป็นหยังนะครับบ่มีก็บ่เป็นหยังแล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่ง บนล่าง นะครับ วิ่ง บนล่าง เนาะ วิ่งบนล่าง นะครับ แนวทางลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียวพี่น้อง 9เอา พี่น้องติดตามเล่าหลายๆพี่น้องมั่นใจเล่า นะครับ เชื่อใจเล่า ให้กดไลค์กดแชร์ให้เรา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับพี่กับน้อง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่กับพี่น้องที่สิให้เล่าพี่น้องนะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบอกว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดเด้อ พี่น้องครับมาเบิ่งย้อนหลังของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับย้อนหลังของเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ แนวทางลาวพัฒนาวันที่27 มิถุนายน 2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง7เม็ดเดียวเลยพี่น้อง7เม็ดเดียวชุด3ตัว9 7 4ชุด2ตัวฟันท่งไปที่74พี่น้องตัวเดียวโคโลเลย นะครับ ชุดกันเราก็มี94 97พี่น้อง นะครับชุดกันเรานะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอด ก็ถือว่ามีฝีมืออีกคนหนึ่ง นะครับสำหรับแนวทาง นะครับ อยู่กับพี่กับน้องเสียกำลังใจเล่าเท่านั้นนะพี่น้อง นี่ล่ะ เนาะ เราส่งมาให้ก็ได้ลงให้พี่ให้น้องพี่น้องแต่เราก็บ่มีผลรายได้หยังดอกพี่น้อง นะครับ เราก็บ่มีผลรายได้หยังพี่น้องแนวทางว่าเขาแล้วก็บ่ได้ค่ากาแฟค่าเลขไอ้สมุดปากกาแล้วก็บ่ได้ พี่น้องแล้วก็บ่ว่า เนาะ แล้วแต่พี่แต่น้องสิมีน้ำใจนะครับ อ่ะมาติดตามผลงานเราต่อไปพี่น้องของงวดประจำวันที่30เด้อคือวันจันทร์พี่น้องนะครับ วันจันทร์ที่30นะครับ วันจันทร์ ที่30เดี๋ยว ชุด3ตัว ชุด2ตัว ชุดกัน นะครับ นะพี่น้อง ชุด3ตัวของเจ๊อ้อย นะครับ พี่น้อง สีบาแนวใดเนาะ แล้วแต่พี่น้องเด้อบาทนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ว่าแนวใดเนาะพี่น้องเอ้ย ของเจ๊อ้อย เนาะ ของเจ๊อ้อย นะครับแนวทางของเจ๊อ้อยเนาะ นะครับ5 3ตัวแล้วเด้อ พี่น้อง นะครับ นี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับ ชุด2ตัวพี่น้อง นะครับ9 1พี่น้อง ชุดกัน พี่น้องชุดกันเด้อ ชุดกันมี1 5พี่น้อง5 9นี่คือชุดกันของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ แนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ อย่างไรฝากไว้น้ำหนักกันแล้วกันของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ นะครับ แนวทางมีเข่ามีหลุดครับผม นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอา นะครับ เอาแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยพี่น้องให้กำลังใจเราเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ